สวัสดีค่ะ วันนี้นะพี่จะมาแบ่งปันเคล็ดลับแก้กรรมปัญหาชีวิตกินอย่างไรให้ไร้โรค อันนี้คือคาถาหลวงพ่อโสธรนะคะระลึกถึงบุญแล้วก็แบ่งบุญให้หลวงพ่อนะอ่ะท่องนะโมตัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะจริงๆต้องสวดก่อนนอน แต่ว่าพี่ทำคลิปเพื่อช่วยเหลือผู้คน เลยอาจจะแบ่งปันตอนกลางวันนะอ่ะ <coughs> อิติอิติโสธรนะโมพุทธายะยะธาพุทโมนะนะทรงฟ้าโมทรงดิน พุทธทรงศิลทาทรงสมุทรยะทรงอากาศ พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาดศัตรูภัยพานวินาศสันตินากาโรกุสันโธจิโลมัตนีโมกาลูโกนาคะมโน นานาจิตเต พุทธากาโลกัสสโป พุทโธจะทะเวเนเต ทากาโลสีกา กะยะมุนี โคตโมยะกันเน ยะกาโลอริยเมตไตโย ชีวหาทีเป ปัจจพุทธานะมามิหังสาธุ อ่ะพี่ก็มีสัจจะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกแหละนะอืมเราก็ต้องทำนะ สมมติว่าเราขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมทุกคน เราอย่ามัวว่าได้แล้วค่อยมาทำเราจงทำงานให้ท่านเลยนะ เราจงทำงานช่วยเหลือคนให้ท่านเลย ออกมาสร้างตัวตนในโลกออนไลน์ในปัจจุบันนี้ เราสามารถเอาสื่อใช้ในการทำบุญให้กัลยาณมิตรเราได้ พี่จะมานะ สรุปแล้วกันนะ หลวงพ่อ โตพรหมรังสีก็สอนเราว่า ลูกเอ๋ยก่อนจะเที่ยวไปขอบารมีหลวงพ่อองค์ใด เราจงมีทุนของเราเอง คือบารมีของตนลงทุนไปก่อน เมื่อบารมีของเจ้าไม่พอจึงค่อยไปขอยืม บารมีคนอื่นมาช่วย มิฉะนั้นเจ้าจะเอาตัวไม่รอด เพราะหนี้สินในบุญบารมี มิฉะนั้นเจ้าจะเอาตัวไม่รอด เพราะหนี้สินในบุญบารมีที่เที่ยวไปขอยืมมาจนพ้นตัว เมื่อทำบุญทำกุศลได้บารมีก็ต้องเอาไปผ่อนใช้หนี้เขาหมดไม่มีอะไรเหลือติดตัว แล้วเจ้าจะมีอะไรไปไว้ภพหน้า หมั่นสร้างบารมีไว้แล้ว ฟ้าดินจะช่วยเอง จงจำไว้นะ เมื่อยังไม่ถึงเวลาเทพเจ้าองค์ใดจะคิดช่วยเจ้าไม่ได้ ครั้นถึงเวลาฟ้าจดดิน ก็ต้านเจ้าไม่อยู่ จงอย่าไปเร่งเทวดาฟ้าดิน เมื่อบุญเราไม่เคยสร้างไว้เลย จะมีใครที่ไหนมาช่วยเจ้า อ่ะ การให้ธรรมทานชนะการให้ทั้งปวง กรรมเวรจากอดีตชาติจะได้ลบล้าง หนี้เวรจะได้คลี่คลาย พ้นภัยจากทะเลทุกข์ โรคภัยไข้เจ็บ จากเจ้ากรรมนายเวรจะพ้นไป สามีภรรยาที่แตกแยกจะคืนดีต่อกัน วิญญาณของเด็กที่แท้งในท้องจะได้ไปเกิดใหม่ กิจการงานจะราบรื่นสมความปรารถนา บุตรจะเฉลียวฉลาด เจริญรุ่งเรือง บารมีคุ้มครองลูกหลานให้อยู่เย็นเป็นสุข พ่อแม่จะมีอายุยืน ลูกหลานเกเรจะเปลี่ยนแปลงเป็นคนดี วิญญาณทุกข์ของบรรพบุรุษจะพ้นจากการทุกข์ทรมานไปสู่สุคติ <coughs> ถือศีลห้า ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ เว้นจากการฆ่าสัตว์หรือทรมานสัตว์ด้วยตนเอง และไม่ใช้ผู้อื่นกระทำแทน อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ เว้นจากการลักทรัพย์หรือถือเอาสิ่งของที่เจ้าของมิได้อนุญาต และไม่ใช้ผู้อื่นกระทำแทน กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ เว้นจากการประพฤติผิดในกามทั้งหลาย มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ เว้นจากการพูดเท็จ คำไม่จริง คำหล่อลวง อำพรางผู้อื่น ให้เดือดร้อน <coughs> สุราเมรยมัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ เว้นจากการดื่มสุราเมรัย และยาเสพติด อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท การบูชาพระ ก่อนจะเข้าห้องพระ ต้องอาบน้ำ ชำระกายให้สะอาด และควรสวมเสื้อผ้าที่สะอาด หรือถ้าเป็นไปได้ควรนุ่งขาวห่มขาวด้วยก็ดีมาก ทำจิตใจให้ผ่องใส จุดธูปเทียน และพวงมาลัย ดอกมะลิหนึ่งพวง แล้วนั่งคุกเข่าพนมมือเพียงหน้าอก กล่าวคำนมัสการพระรัตนตรัยว่า <coughs> อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สาธุ <coughs> ข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน สวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรม ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนมัสสามิ ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม <coughs> สุปฏิปาโนภควโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนามามิ ข้าพเจ้าขอน้อมพระสงฆ์กราบ <coughs> คำนมัสการพระพุทธเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง อุกาสะอัจจโยโนภันเต พี่อ่านภาษาบาลีบ่ออกขออภัยด้วยจ้ะพี่น้อง คำพันนาพระบรมธาตุ อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิธาตุโย อหังวันทามิสัพพโส สรณคม พุทธังสรณคัจฉามิ ธัมมังสรณ คัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ <coughs> พี่ลืมนะคะ ก่อนที่เราจะสวดมนต์หรือทำอะไรให้เราบอกนะคะ เพื่อนเราด้วยนะ อ่ะ <coughs> บอกเปรตสัมภเวสีด้วยนะ ถ้าเพื่อนเพื่อนโลกทิพย์ท่านมีอยู่จริง ท่านได้ยินเสียงสวดมนต์ เราไม่ได้สวดมนต์เพื่อไล่ท่านนะ เราสวดเพื่อสร้างบุญสร้างกุศลให้พวกท่าน แล้วก็ไม่พอเจ้าที่เจ้าทาง หรือผู้คนที่ได้ยินเสียงในการทำความดีของเรา ขอให้ท่าน ถ้าท่านชอบก็มาฟังด้วยกัน ถ้าไม่ชอบขอให้ท่านจงหลบไปก่อนนะ อ่ะ แล้วก็ ไม่ต้องคิดร้ายต่อครอบครัวนะ ขอให้พวกเธอคิดดีต่อครอบครัวเรา เพราะเราจะหมั่นสร้างบุญสร้างกุศล ให้พวกท่านนี้ยิ่งขึ้นไป ศีลห้า ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสุราเมรยมัชฌฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมินา ปัจจสิกขาปทานิ สีเลนะสุคะติงยันติ สีเลนะ โภคสัมปทา สีเลนะ นิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโสธะเย พุทธบูชามหาเตวันโต ธัมมบูชามหาปัญโญ สังฆบูชามหาโภควโห ติโลกนาถัง อภิปูชยามิ พุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ พุทธังชีวิตังยาวะนิพพานัง นิพพานังสรณังคัจฉามิ อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโน สุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิ สัทธาเทวะมนุสสานังพุทโธภควาติ ธัมมัง ชีวิตัง ยาวะนิพพานัง สรณังคัจฉามิ สวากขาโต ภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจตังเวทิตัพโพวิญญูหีติ สังฆัง ชีวิตัง ยาวะนิพพานัง สรณังคัจฉามิ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สามีจิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ยะทิทัง จิตตาริ ปุริสะยุคานิ อัฏฐะปุริสะ พินิจนะคะภาษาบาลีขออภัยพระพุทธเจ้าได้อ่านบ่ออก <laughs> นะคะก็รักษาตัวกลัวกรรมอย่าทำชั่วจะหมองมัวหม่นไหม้ไปเมืองผีจงเลือกทำแต่กรรมดี ที่ดีๆจะได้ดีความสุขพ้นทุกภัย แผ่บุญกุศลให้กับตัวเองค่ะอหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขนิโขโหมิปราศจากความทุกข์อเวโรโหมิปราศจากเวร อัพยาโหมิปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงอนิโคโหมิปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจสุขีอัตนังปริหารามิมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิดแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อัปยา อนิคาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตนังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด กรวดอุทิศส่วนกุศล อิทังเมยาตินังโหตุ ขอส่วนผลบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้าสุขีตาโหตุมาตาปิตโลขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้าจงมีความสุขอิทังเมยาตินังโหตุขอส่วนผลบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายทั้งปวง ของข้าพเจ้าสุขิตาโหตุญาตโยขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าจงมีความสุขอิทังเมคุรุ นาจาริยานังโหตุขอส่วนผลบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูบาอาจารย์ของข้าพเจ้า สุขีตาโหตุคุรุปัตนาจาริยา ขอให้ครูบาอาจารย์ของข้าพเจ้าจงมีความสุขอิทังสัพพะเทวานังโหตุขอส่วนผลบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง สุขีตาโหตุสัพเพเทวา ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวง จงมีความสุข อีทังสัพพะเปตานังโหตุ ขอส่วนผลบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง สุขีโหตุสัพเพเปตา ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุข อีทังสัพพะเวรีนังโหตุ ขอส่วนผลบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย สุขิตาโหตุสัพเพเวรี ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายจงมีความสุข อิทังสัพพะปตานังโหตุ ขอส่วนผลบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง สุขีตาโหตุสัพเพสัตตา ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุขทั่วหน้ากันเถิด เดี๋ยวพี่จะอัดเป็นตอนเป็นตอนนะ เพราะมันยาวนะแป๊บนึงนะ